สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่อเนื่องปลิดชีพฮามาสได้จำนวนมาก และพบผู้ประท้วงชาวอิสราเอลทำลายสิ่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ที่กำลังจะส่งมอบให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาโดยประท้วงว่าสิ่งของเหล่านี้ไม่ถึงประชาชนชาวปาเลสไตน์แต่ส่งไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่างหาก และพบ Hezbollah เหิม ปล่อยคลิปวิดีโอส่งโดรนโจมตี แท่นยิงจรวดขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานไอรอนโดมของอิสราเอลในพื้นที่ชายแดนทางตอนเหนือของอิสราเอลต้องระวังป้องกันภัยให้มากกว่านี้แล้ว และอิหร่านโวมีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองแล้วพร้อมบวกกับประเทศมหาอำนาจทั่วโลก เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah และอิหร่านด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องโดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอากาศอิสราเอลยังถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองจาบาเลียทางตอนเหนือของฉนวนกาซานะครับที่มีการระบุว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมตัวกันเพื่อเข้าโจมตีและซุ่มโจมตีทหารอิสราเอลที่อยู่แนวหน้าการรบในพื้นที่เมืองจาบาเลียนะครับงานนี้พอทหารอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลสืบทราบมาว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมตัวกันใหม่นะครับเพื่อเข้าเต้นงานทหารอิสราเอลในแนวหน้าการรบก็ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองจาบาเลียแห่งนี้ใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงอย่างต่อเนื่องนะครับซัดตุ้มซัดตุ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้จนทำให้เกิดภาพวิดีโอที่เห็นนะครับถ่ายจากพื้นที่ไกลๆอย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับพี่น้องเกิดดอกเห็ดเหมือนกับอาวุธนิวเคลียร์ขนาดย่อมเลยนะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งตึกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองจาบาเรียแห่งนี้ซึ่งคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ประจำการหรือแฝงตัวอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นไม่น่ารอดแน่นอนนะครับโดนไปเต็มซะขนาดนั้นตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องซึ่งกองทัพอิสราเอลก็จัดการกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับในฉนวนกาซาไม่ว่าจะรวมกลุ่มเก่าหรือรวมกลุ่มใหม่ก็ตามนะครับกองทัพอิสราเอลก็จะดำเนินการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้หายไปจากแผนที่โลกอย่างต่อเนื่องแบบนี้ที่นำโดยการโจมตีด้วยกองทัพอากาศอิสราเอลแบบนี้นะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นไม่สามารถสกัดจรวดเจแดมจากกองทัพอากาศอิสราเอลได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับยิงไปตรงไหนก็โดนทุกดอกนะครับพี่น้องทบต้นทบดอกเลยทีเดียวล้างแค้นให้กับชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสบุกสังหารหมู่อย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา และยังมีการจับไปเป็นตัวประกันอีกนะครับ ไม่รู้ฮามาสจิตใจทำด้วยอะไรนะครับพี่น้องจิตใจต่ำตมแค่ไหน ที่ทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้แบบนั้น ซึ่งในเคสของชาวไทยพวกเขาก็ไปทำงานเพื่อหาเงินจากประเทศอิสราเอลนะครับ เพื่อมาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวตัวเองนะครับ เพื่อปลดหนี้ปลดสินให้กับครอบครัวตัวเอง แต่กลับถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายไปบุกสังหารหมู่เขา แถมยังจับไปเป็นตัวประกันอีกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรส่งผลให้ทุกวันนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกกรรมตามสนองด้วยมือของกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชพระเลาะหรือยมบาลต่อไปในนรกนะครับ จากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่แกว่งเท้าหาเสี้ยนเองช่วยไว้ได้สุดท้ายไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีรถขนส่งสิ่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับ ที่มาจากชายแดนจอร์แดนนะครับพี่น้องที่กำลังจะขนไปให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะครับ ในพื้นที่ชายแดนรอยต่อระหว่างจอร์แดนกับอิสราเอลนะครับ แต่แล้วก็มีเหล่าผู้ประท้วงชาวอิสราเอลจำนวนมากนะครับ ก็เข้ามาทำลายข้าวของที่อยู่ในรถขนส่งสิ่งของด้านมนุษยธรรมคันหนึ่งนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับ ที่มีการทำลายข้าวของที่อยู่ในกระสอบ หรือบรรจุภัณฑ์ที่บรรจุสิ่งของด้านความช่วยเหลือมนุษยธรรมเหล่านี้ออกมาจากรถบรรทุกคันนี้นะครับพี่น้อง ซึ่งผู้ประท้วงชาวอิสราเอลได้ให้เหตุผลว่าสิ่งของเหล่านี้ไม่ไปถึงประชาชนชาวปาเลสไตน์นะครับ แต่สิ่งของเหล่านี้กลับส่งไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากกว่านะครับ เพราะมีหลายครั้งที่ผ่านมามีเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาดักปล้นรถบรรทุกสิ่งของด้านมนุษยธรรมเหล่านี้นะครับ จึงเป็นสาเหตุให้ประชาชนชาวอิสราเอลเหล่านี้ใช้เหตุผลนี้นะครับ มาทำลายข้าวของสิ่งของด้านความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแบบนี้นะครับ ตามภาพที่เห็นนะครับพี่น้อง ซึ่งคาดว่าชาวอิสราเอลเหล่านี้น่าจะเป็นญาติของผู้ที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสบุกสังหารหมู่อย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ และยังจับไปเป็นตัวประกันอีกนะครับทำให้สร้างความโกรธแค้นให้กับชาวอิสราเอลเหล่านี้ จึงนำมาสู่การทำลายข้าวของสิ่งของด้านมนุษยธรรมแบบนี้ไปในที่สุดนะครับ และเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่ Hezbollah เหิมเกริมเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อปล่อยคลิปวิดีโอส่งโดรนโจมตี ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพอิสราเอลรุ่นไอรอนโดมนะครับพี่น้องที่ตั้งอยู่ชายแดนภาคเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับ ที่มีภาพวิดีโอที่ Hezbollah เผยภาพออกมาวิธีที่พวกเขาซุ่มสอดแนมนะครับทหารอิสราเอลรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานไอรอนโดมของอิสราเอลแบบนี้นะครับ และมีการยิงโดรนโจมตีไปโจมตีไอรอนโดมของอิสราเอลด้วยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับพี่น้อง แต่ในรายงานข่าวก็ไม่ได้รายงานนะครับว่าโจมตีถูกหรือไม่นะครับพี่น้องมีแต่ภาพปล่อยโดรนออกไปและสอดแนมทหารอิสราเอลเท่านั้นนะครับ ไม่ระบุว่า ถูกหรือไม่นะครับแต่สุดท้ายก็มีภาพที่เกิดกลุ่มควันออกมาจากบริเวณใกล้ๆกับตำแหน่งที่ตั้งของไอรอนโดมของอิสราเอลนะครับพี่น้องซึ่งงานนี้ถ้าโจมตีได้จริงๆกองทัพอิสราเอลก็ต้องระวังป้องกันภัยให้มากกว่านี้นะครับเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เหิมเกริมทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลหรือประเทศอิสราเอลได้แบบนี้นะครับพี่น้องงานนี้คาดว่ากองทัพอิสราเอลน่าจะโจมตีสวนกลับอย่างหนักต่อไปแน่นอนนะครับเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah มาเป็นภัยคุกคามทำร้ายประเทศอิสราเอลประชาชนชาวอิสราเอลได้แบบนี้นะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับสำนักข่าว Fox News นะครับพี่น้องที่รายงานว่าอิหร่านโวลั่นนะครับว่าตัวเองนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองแล้วนะครับพี่น้องตามการรายงานข่าวของสำนักข่าวต่างประเทศสำนักข่าว Fox News นะครับโดยข่าวรายงานว่านักการเมืองชาวอิหร่านที่ชื่ออาเมดบาชาเยตนะครับอาเดตานีได้ประกาศลั่นว่าอิหร่านนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองแล้วนะครับพี่น้องซึ่งคำกล่าวอ้างนี้สอดคล้องกับความเห็นของคามานคาราซีนะครับที่ปรึกษาอาวุโสด้านนโยบายต่างประเทศซึ่งชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในหลักคำสองด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามต่อโรงงานนิวเคลียร์ของตนนะครับโดยคำแถลงของอาเดตานีนั้นบอกเป็นในว่าความสามารถทางนิวเคลียร์ของอิหร่านนี้สามารถทัดเทียมกับความสามารถของประเทศมหาอำนาจที่นายอาเดตานีกล่าวไว้ในถ้อยแถลงของเขานะครับที่ระบุว่าอิหร่านนั้นมีนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองแล้วนะครับพร้อมต่อกรกับประเทศคู่ขัดแย้งต่อไปในอนาคตนะครับเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากประเทศอิหร่านว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องซึ่งไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่นะครับที่สสอิหร่านออกมาประกาศแบบนี้นะครับพี่น้องแต่ก็คาดว่าทำให้ประเทศคู่ขัดแย้งกับอิหร่านนั้นโดยเฉพาะอิสราเอลหรือสหรัฐอเมริกานะครับต้องระวังป้องกันภัยให้มากขึ้นแน่นอนนะครับพี่น้องแอดมินเห็นข่าวนี้จากสำนักข่าวต่างประเทศก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีๆไว้ต่อไปขอบคุณมากครับ